อืม test ระบบ test ระบบเขาเรียก test ระบบนะครับ วันนี้เราจะมาไลฟ์สด test ระบบกับ papatangwan ก็คือช่อง YouTube ของเราคนติดตามช่วงปีละเจ็ดพันกว่า ก็ อืม ขับรถไปทำงานช่วงเช้า เราก็จะทำการไลฟ์สดดูว่า อัลกอริทึมมันเปิด แค่ไหนเราลองที่แพลตฟอร์ม YouTube นะครับ เดี๋ยวจะทำอะไรได้บ้าง ฟังเพลง
อย่าหลงเชื่อการโฆษณาขายยาที่โอ้อวดเกินจริง เชิญพบกับยามหัศจรรย์รักษาโรคได้รอบจักรวาลทั้งเบาหวานมะเร็งเอดส์หัวใจปอดตับม้ามไตอัมพาตอัมพาตราคาเพียงห้าพันบาทเท่านั้นเพื่อชีวิตคนที่คุณรักไม่แพงเลยใช่ไหมกินเดือนเดียวหายขาด ชีวิตหายขาดนะสิเสียเงินฟรีและยังอาจตายฟรีด้วย อย่าหลงเชื่อการขายตรงที่โอ้อวดเกินจริง พบเบาะแสแจ้งสายด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกนะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงจทบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ขอเชิญชวนผู้สนใจร่วมโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือร่วมผลิตรายการ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด สอง
พังไหม
แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า
รถหล่น เพิ่งเปลี่ยนจอฟังเพลงกัน สวัสดีทักทายตอนเช้า เราเราก็จะมาสร้างปรากฏการณ์ <laughs> ก็ตอนนี้ ฟังเพลงกันไป สวัสดีตอนเช้าๆทุกท่านนะครับที่เข้ามากันวันนี้ก็ YouTube ไลฟ์สดครั้งแรกนะครับของป้าป๋า ไปฟังเพลง ทำไมเรามองข้างนอกไม่เห็นนะ ให้เห็นบรรยากาศข้างนอกอะ แสงมันแรง อ๋อแดดมันอยู่ข้างหลังเรา
ลางไม่อาจทำฉันยอมถอดใจ
ส่องมาจากข้างหลัง
อันตรายที่ใดตัวฉันก็พร้อมยอมเผชิญ จะไปด้วยกันไหม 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 Go หากว่าทางมันไกลเธอจะไปด้วยกันหรือเปล่า Go หากว่ามันมีอันตรายเธอจะไปด้วยกันหรือเปล่า Go หากว่าฝันไม่มีอยู่จริงเธอจะทิ้งฉันไปหรือเปล่า Go อยากให้เธอไปด้วยกันความฝันที่ปลายขอบจันทร์
ใครอยากเม้นอะไรเม้นได้เลยเด้อ
ฝันที่อยู่ไกล
YouTube
และไปต่อ หวังในจิตใจ ว่าเธอก็ไปต่อ ฝันที่อยู่ไกลจับมือและไปต่อ หวังในจิตใจ ว่าเธอก็ไปต่อ จะไปด้วยกันไหม จะไปด้วยกันไหม จะไปด้วยกันไหม
พูดแล้วก็เศร้าโลก ค่อยยุติธรรมนะแบรนด์ใหญ่ตัวใหญ่ๆอะไรกันก็ ชิล รายกันวันหนึ่งเป็นร้อยเป็นล้าน
จะไปด้วยกันหรือ
หาเงินกันแบบโอ้โห ซื้อของ ธุรกิจ
อันตราย
ไอ้พวกเราก็ตาสีตาสาก็ลุยไป ก็สู้กันไปหา
ความฝัน
ลานบินตัวเอง สรุป TikTok ก็นั่นแหละถล่มตอนนี้เราก็เลยมองว่าถ้า YouTube ล่ะ YouTube เรามันไลฟ์ถล่มละลาย YouTube ก็น่าจะเข้าท่านะบางที TikTok อัลกอริทึมเราสู้เขาไม่ได้หรอก มันเป็นแบรนด์แม่แม่โหทั้งดาราทั้งทุกคนลงมาไลฟ์ลงมาเล่นโอ้ยแล้วตัวเล็กๆอย่างเรานี่คือ ทุกคนต่างขายของดาราก็ขายของโอ้โหแล้วเราจะไปมีชีวิตรอดกับการขายของยังไง พูดแล้วก็ มันมันมีสองโจทย์อะมองเป็นพลังบวกกับ กับฉีก ตอนนี้ต้องหาวิธีฉีกออกให้ได้ เหมือนว่าต้องฉีกออกจากกฎเกณฑ์กฎระเบียบที่แบบว่าถ้าเรามวนไปไลฟ์ไปทำตาม TikTok ที่เห็นดาราทำทำบ้างอะ ไม่ได้ถ้าโจทย์นี้เราทำเราจะ ไม่ได้มันก็เพราะว่าเราไม่ทันในเกมเขาไงบางทีเราต้องฉีก แสดงว่าแต่ละยุคแต่สมัยแม่ง พูดตามแม่งไม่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 ค่อยไม่ค่อยดี ต้องเป็นผู้นำ ทุกเรื่องอ่ะเนี่ยช่องขนาดช่องป้าป่าเนี่ยทำมา พักหนึ่งเนี่ยมีคนตามมี เกมมั่งอะไรมั่งเล่นกับลูกก็รู้สึกว่ามันมันก็ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แต่ก็ยังดีขึ้นนะผมก็รอผ่านโปรของ ตัว YouTube ซึ่งเขามีกฎระเบียบ สี่พัน ชั่วโมงของคนดูภายในหนึ่งปีแล้วก็สิบล้านผู้ชม ภายในสามเดือนของช็อต ผมอะคือผมทำอะ ถึงสิบกว่าล้านนะคนดูอะ หมายคนชมในคลิปรวมๆแต่มันเหมือนระยะเวลามันไม่ได้แล้วถ้าใช้ เอ ไอ นะรู้สึก เอ ไอ มัน มันมันลดค่าจากยอดวิวที่ควรได้สมมติยอดวิวได้เต็มสิบล้านมันลดเหลือแค่สี่ล้านเอง ก็นั่นแหละไม่ได้ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยน คนตาม ไปช่องต่อไปครับฟังเพลงกันดีกว่า เปลี่ยนเพลงดีกว่า เออ
ความสามารถมาแข่งได้ สัดส่วนอะไรยังไงฮะ มีโอเมก้าสาม
นั้นตามกลไกนะของ
ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
แปดโมงครึ่ง
เห็นชัดขึ้นอาจจะเกิดโรคอื่นๆตาม
นี้สิ่งเข้าใจ ไลฟ์ไลฟ์บนแปดโมง สวัสดีครับผม ใครเข้ามาทักทายสวัสดีฮัลโหลฮัลโหลคนแรกเลยเนี่ยของไรสวัสดีวัยรุ่น คุณอะไรอ่ะกมลทิพย์ดอนผาสวัสดีครับ ทักทายตอนเช้าไปทำงานกันหรือเปล่าตอนนี้ สวัสดีสวัสดีครับวัยรุ่น กี่ขวบแล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย ดูช่องเกมของป้าป๋ากับ พี่วินหรือเปล่าอยู่จังหวัดอะไรกัน ทักทายนะครับตอนเช้าปิดเทอมไปโรงเรียนกันหรือเปล่าตอนนี้ อืมตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมแม่น้ำโอ้ พระรามสี่ เห็นข้างหลังยังข้างหลังเดี๋ยวเราจะเลี้ยวหลบแดดแหละเราจะเลี้ยว ตอนนี้อยู่บนรถบนท้องถนนอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีรู้จักกันไหมนนทบุรี ได้เลยก็ไม่มีอะไรวันนี้ผม test live YouTube คิดว่าน่าจะเป็น ช่องทางหนึ่ง น่าจะโอเค อืมก็ไม่มีอะไรไลฟ์ก็ขับรถครับตอนนี้อยู่บนท้องถนนเห็นกระจกไหม
ทางที่
ไม่ได้ ได้เลย
เรื่องราวที่เราผ่านมา หากคืนแล้ววัน น้ำตา
ฟังเพลงกัน
คอยย้ำคำสัญญา จากวันที่ฝันเปลี่ยนไป และความหวังที่พังทลาย จะมีไหมใครสักคน ที่จะผ่านวันโหดร้าย และวันที่เปลี่ยนขอเพียงไม่ยอมถึงไงต้องลองดู ก็เข้ามา จะพาไป ไม่ว่าอะไรจะไม่เปลี่ยนใจ แค่เหนื่อยล้า จะผ่าน
สวัสดีครับดีเทลชื่อเท่จัง ดีเทลคล้ายๆชื่อรายละเอียด ใช่ไหมแปลว่ารายละเอียด ชื่อภาษาอังกฤษดีเทลชื่อเท่
ที่เธอ รักไว้
สวัสดีดีเทล
พลาดพลั้ง
ชื่อเท่เลยดีเทล
วัน จะเข้าใจ ยังมีเรื่องราวนับร้อยพัน ที่ถูกร้อยเรียงแต่ละวัน จะสื่อความหมายที่สำคัญ มีแต่เราที่จะรู้ และวันที่เปลี่ยนขอเพียงไม่ยอมถึงไงต้องลองดู
ตรงนี้ไลฟ์ YouTube ช่อง
จะฝ่าไป
ครับผม ฟังเพลงกันเดี๋ยวเรา test ไลฟ์เดี๋ยวจะไลฟ์บ่อยๆให้มันติด หน้าไลฟ์มี อะไรเต็มไปหมด สมองวัน อยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ยดีเทล เป็น รุ่นลูกรุ่นไหนเอ่ยน่าจะรุ่นลูกนะผมว่าเพราะช่อง ช่องของผมเหมือน ไลฟ์จะทำคอนเทนต์เด็กๆอะไรอย่างงี้ คอนเทนต์ของลูกชาย ผมกำลังไปทำงานครับผม ใกล้ถึงแล้วตอนนี้เรา ขับรถไปทำงาน กำลังฉีกกฎสมองอยู่ตอนนี้ว่า จากไลฟ์สดของเจนนี่มันทำลายกลไกตลาดไปหมดเลย ก็เลยรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรเพื่อ เปลี่ยนแปลงหน่อย หมายถึงมันไม่ได้ทำลายเขาเรียก เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมันมันปรับเปลี่ยนอ่ะมันไม่ได้แบบทำลายเขาเรียกมันปรับเปลี่ยนดีกว่าไปในทางที่ เข้าใจมัน ง่ายขึ้นอ่ะ มันเป็นจุดเปลี่ยนเลยว่าการถ่ายการผลิตอ่ะมันถึงขั้น ตกยุคอ่ะ
เอฟ เอ็ม ร้อยสามจุดห้า
คือจะแยกมันจะเริ่มแยกชนชั้นระหว่าง เก้าขวบ ดูอะไรอ่ะดูการ์ตูนดูหนังอะไรเก้าขวบ อยู่ที่จังหวัดไหนเก้าขวบรุ่นเก้าขวบลูกชายลูกชายผมเท่าไหร่ลูกชายผม ลูกชายผมห้าขวบ เก้าขวบก็เริ่มเป็นหนุ่มแล้ว มีแฟนยังเป็นหนุ่มก็ต้องมีแฟนยังแล้วก็ไปโรงเรียนวันนี้ปิดเทอม อยู่จังหวัดอะไรเอ่ยดีเทล ผมเล่น YouTube เหรอครับ
และกินยาลดความอ้วนนั้นต้องเสี่ยงกับอันตรายที่จะเกิดกับร่างกายเช่น
เราก็
อาการปวดหัว นอนไม่หลับ
เรา
หัวใจเต้นเร็ว ปากแห้ง
เราก็วิถีผู้ใหญ่ก็ ขับรถไปทำงาน กลับบ้าน หาเงิน ถ้าเราหาเงินได้เยอะๆเราก็จะมีเวลาอิสระ ธุรกิจของตัวเอง ลุย โอ้อยู่นนทบุรีเหมือนกันเลย อืมอยู่จังหวัดนนท์ครับ อยู่ช่วงไหนนนท์อ่ะ นี่กับอยู่แถวรัตนาธิเบศร์ทำงาน นนทบุรีก็โอเคนะรถติดไปหน่อยเมืองทอง นอกนั้นก็ ใกล้กรุงเทพ โอ้ยสายละทำงานสาย คนดู เดี๋ยวจัดสองคน
ซาบรีนา คาร์เพนเตอร์นะคะก็ต้องบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ในวงการมานานมานานแล้วนะคะ แต่ก็ใช้เวลาในการสะสมบารมี จนมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเดี๋ยวปีหน้าจะได้เป็นศิลปินแห่งชาติของโคเชล่าด้วย
โอเคก็ไม่มีอะไรเท่านี้ test ระบบกันไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวมาไลฟ์บ่อยๆค่อยมาคุยกันใหม่เด้อ detail
ว่าซาบรีน่าเนี่ยก็ได้เรียกว่าเป็นลมใต้ปีกเนาะมาให้การส่งเสริม
คอมเมนต์แชร์มีอะไรให้ติดตามช่องตัวเองเล่นเกมแนะนำได้ตัดต่อ
ให้เธอเนี่ยได้มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นไปอีกกับการเป็นศิลปินที่ไป
ตัดต่อเกมตัดต่ออะไรได้หมดเลยนะ
แสดง คอนเสิร์ตให้กับ Taylor Swift นั่นเองนะคะ
ตัด ต่อ vlog ท่องเที่ยวโอ้ยถนน
ตอนสิงคโปร์เนี่ย ซาบรีนา คาร์เพนเตอร์เธอก็ไปแสดงด้วย แล้วความสำเร็จของ Taylor Swift ในอัลบั้มล่าสุดเลยเนี่ย
อืมทักทาย
The uh, Life of the Showgirl เนี่ยนะคะก็ต้อง
ไว้เจอกันจ้า
ทำสถิติได้พุ่งพรวดมากภายในช่วง
เดี๋ยวถึงที่ทำงานแล้วแล้วเราต้องทำงานหาเงินกันก่อน
นาน ขายไปได้ สี่ ล้านก๊อปปี้ คือใน
มาเปรียบเทียบกัน กำหนดแล้ว เออเลยมาเปรียบเทียบกันระหว่างกรณีของกาตาร์
โอ้ปีหน้าจะติดแล้วนะ
กาตาร์จะมี
bye bye จ้า ดีเทลเดี๋ยวว่ากันใหม่ ไปเล่น Roblox ไปเล่นเกม Roblox ดีกว่า
และพักพงศ์ สำเนียงสนอใน สนามข่าว เก้าสิบหก
เจอกันเจอกัน
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไและเติบโตในระดับ
ส่วนใหญ่ปักตะกร้าถ้า YouTube ครับผมเช่นกันครับใช้ชีวิตให้มีความสุขเช่นกันดีเทล ทำงานต้องให้มีความมีเงิน <laughs> ทำงานต้องมีเงินก่อนแล้วค่อยมีความสุขได้ไหม สัมพันธ์ สี่สิบสี่นาที ไปแล้วครับไว้เจอกันโอเคเดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวเราไลฟ์ใหม่ว่างๆแล้วก็ค่อยเข้ามาคุยกัน บ๊ายบายครับ เพราะถ้าไลฟ์บ่อยๆมันจะเปิดค่ามองเห็น
เติมใจให้กันจากพี่มัมลาโคนิกนะครับชาวกูไทม์อย่าลืมไปเติมพลังใจให้กับพี่มัมด้วยละกันนะครับช่วงนี้ป่วยอยู่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นในทุกวันทุกวันแล้วก็สุขภาพจิตใจแข็งแกร่งด้วยนะพี่มัมเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะครับที่คนในวงการรักมากๆเลยด้วยความน่ารักของพี่มัมเองนั่นแหละนะ Good Time Radio เป็นกำลังใจให้เสมอครับก่อนหน้านั้นเป็นซิงเกิลจากโดมจารุวัฒน์กับเพลงรักนานๆแล้วก็เจมีไนน์ เอ็กซ์โฟร์ เรียกว่ารักได้ไหม Good Time Radio แปดสิบแปดจุดห้า Maximum Hits Music Station กับแบงค์ตลอด สอง ชั่วโมงนี้ครับ
ฟัง Good Time Radio ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กู๊ดไทม์เรดิโอ ดอท คอม และใกล้ชิดกันกว่าเดิม
ใช่ช่องพี่ชื่อช่อง
ดาวน์โหลด แอปเดียวเท่านั้น
ป้าป่าทั้งวัน
โดย
P A P A รูปเท้า <coughs> ช่องก็จะมี vlog
ใจคนรู้ใจแม่
vlog ท่องเที่ยว vlog ไปเที่ยว vlog ไปนู่นไปนี่
และ และโซงาดำ
คือ
มีเซซามีน
ผสมไปเรื่อยอะเราหา engage ยังไม่เจอ
งาดำเข้ม ประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวไหลบ่อยๆมันก็จะขึ้น
Good time Good health
ไอ้นี่ ขึ้นไว้เพราะ YouTube
ถึงอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อย
เหมือน YouTube คนมันยังไลฟ์สดน้อยอ่ะ
แต่ร่างกายก็ยังต้องการน้ำวันละหกถึงแปดแก้วเสมอ
ไม่เหมือนแบบ TikTok อะไรเงี้ยก็เลยว่าจะหันมาไลฟ์ YouTube ให้ช่องมันโต
น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้
เล่นเกมแล้วก็
บรรเทาอาการอย่างมีประสิทธิภาพมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หาเกมมาไลฟ์สดเล่นเดี๋ยวกำลังจะวางอยู่ ให้มัน เกิด engage ในแบบที่ดี แล้วค่อยเข้ามาแลกเปลี่ยนกัน detail เล่นกงเล่นเกม
ประสบการณ์ความบันเทิงใหม่ที่ทั้งคัดสรรและครบครันกว่าเดิมทั้งละครใหม่ที่กำลังมาแรง
ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์เล่นเกมกัน
และละครเก่าสุดคลาสสิกที่หาดูที่ไหนไม่ได้แบบถูกลิขสิทธิ์ที่นี่ที่เดียว
เดี๋ยวรอวางระบบก่อนตัวนี้อุปกรณ์คอมไมค์เรียบร้อยแหละ เหลือแค่
ที่คุณสนใจ
เข้าไลฟ์ผ่าน YouTube
พร้อมดูทุกที่ทุกเวลา
เดี๋ยวจะไลฟ์เกม
โฆษณาขั้น ดาวน์โหลด บักกะบู ดอท ที วี ที่ App Store Google Play และ Huawei App Gallery สมัคร
ไลฟ์เล่นเกมกันสนุกสนุกเกมอะไรเรื่อยเปื่อยเลยโหลด
พรีเมียมได้แล้ววันนี้ สมัครง่ายใช้ได้ทันทีเริ่มต้นเพียงห้าสิบเก้า
เกมยิงปืนเกมอาร์โอวีเกมอะไรก็ได้
บาท Maximum Hit Music Station
ได้ไลฟ์เล่นเกมผ่อนคลาย
รวมเพลง เพลงดัง ฟังเพราะตลอดวัน
ตะลุยด่านเขาเรียกตะลุยด่าน
Good Time Radio แปดสิบแปดจุดห้า
หัวข้อในวันนี้ของรายการเงินทองของจริงผมจะฟังมุมมองของโค้ชหนุ่มแล้วก็พี่ทินอยู่เหมือนกันว่ามีความเห็นกับเรื่องนี้ว่ายังไงผมขอไม่ออกความเห็นแล้วกัน
ถึงแล้วที่ทำงาน เก้าโมง
ขอฟังอย่างเดียวกับชื่อตอนที่มีชื่อว่า
งานเข้าแปดโมงครึ่งมาเก้าโมง
มุมมองของผู้ประกอบการที่ไม่รับเด็ก Gen Z เข้าทำงานครับ
เงินทองของจริงที่ Good Time Radio
เงินทองต้องวางแผน วางเกษียณอย่างมั่นคง ความรู้การเงิน แก้หนี้แก้จนพร้อมหาหนทางรวยไปด้วยกันกับเงินทองของจริง สวัสดีครับนี่คือเงินทองของจริงผมต้องบอกก่อนนะฮะวันนี้ผมจะสื่อสารไปที่ Gen Z
เดี๋ยวน่าจะตอน
หรือว่า Z ที่เรียกกันนะฮะครับบางทีท่านรู้ Generation อยู่
ตอนคืนกลางคืนวันนี้แหละทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวจะลองดูว่าเราจะไลฟ์เรา
จริงๆเขาไม่เข้าใจนะ
engage มันขึ้น
อย่างเราแต่ Gen Z ครับตั้งใจฟังให้ดีรวมถึง
แค่ไหน
Gen X แล้วก็ Gen Y
ที่จอดรถไม่มี
เราเป็นนายจ้างถูกต้องไหมเป็นนายจ้างก็ต้องเข้าใจ Gen Z อย่างนี้ฮะนี่คือเงินทองของจริงที่เราจะหาหนทางนะฮะ
กรรม
รวยไปด้วยกันแก้หนี้แก้จนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับกับโค้ชหนุ่มกับผมทินนะฮะอย่างนี้คือมีการพูดกันนะฮะโค้ชหนุ่มบอกว่า Gen Z เนี่ยหางานยาก อ๋อ ลำบากเพราะบางทีอาจจะด้วยความคิดความไม่เข้าใจองค์กรใช่ไหมฮะอาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดของตัวเองสูงเยอะเกินทำให้บริษัทเนี่ยไม่ค่อยอยากจะรับคนที่อยู่ใน Gen Z ครับโค้ชหนุ่มคิดยังไง มาดูผลสำรวจกันฮะผลสำรวจหลายฉบับเขาบอกว่าเขาใช้คำนี้นะอันนี้คนหนุ่มไม่ได้พูดนะผลสำรวจนะว่าไงฮะ
ไปแล้ว เดี๋ยวว่ากันใหม่
งานแล้วนายนายจ้างก็ไม่อยากจ้างงานไม่รู้ใครนะครับเนี่ยก็มีการสำรวจกันซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่
ต้องไลฟ์บ่อยๆ YouTube
มองเห็นชัดเจนมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสาม นะครับโดยมีรายงานจาก Voice of America หรือวี
ไว้ว่ากัน
โอ เอ
bye bye ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ
ที่ยัง
เดี๋ยวค่อยไลฟ์กันใหม่
กรรมการแล้วก็ผู้บริหารจำนวน แปดร้อย คนในสหรัฐอเมริกา
bye bye
แปดร้อย
ลงไลฟ์ไงเนี่ย
ในเรื่องการรับคนเข้าทำงานนะครับแล้วเขาก็พบว่านายจ้างราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย